สวัสดีครับ ชื่อนายมีเดช ปิยวิมลนันท์ ม สี่ทับสี่ จะร้องเพลงทางของฝุ่นอะตอมชนกันครับ อย่าให้ฉันรั้งเธอไว้เลย จากตรงนี้ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉันคงจะดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน ตรงนั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ ต่างคนก็รู้ เรารู้ดี คนคนนี้ดีไม่พอ ที่จะทำให้เธอเป็นสุข ตรงนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้ เธอต้องเจอคนที่ดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน ตรงนั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอเคยฝัน โอ้โอ้ ฉันคนนี้ดีไม่พอ ที่จะพาเธอไปตรงนั้น ฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน ตรงนั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ทางของเธอ โอ้โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ